สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพริ้งเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพริ้งเพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ช่วยติดตามช่องใหม่ของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถทำมาหากินคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี้เลยนะคะ เป็นกระบะ4ประตูยกสูงนะคะ เป็น Toyota Revo Prerunner 4ประตู 2.4G นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นยกสูง 4 ประตูเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 610,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 11,000 ต้นๆนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจคันนี้โทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบรังผึ้งสีดำนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าโลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ 400 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำแบบรังผึ้งนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2019 นะคะ ได้เป็นยางกูดเยียร์นะคะ ได้แม็กขอบ 17 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ ได้ยางปี 2019 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะน็อตเดิมนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ คุณลูกค้ามีราวบันไดสีดำมาพร้อมเลยนะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ มาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกจะได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 150,000 กิโลนะคะ คุณลูกค้า มีช่องใส่แก้วน้ำมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า เครื่องเล่น CD จอทัชสกรีนนะคะแอร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ ข้างหน้าเกียร์นะคะ จะมีที่วางแก้วน้ำให้ 2 ใบนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นพรมสีดำทั้งสองฝั่งเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะในส่วนของคนขับมาให้ด้วยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้ากว้างขวางมากนะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของพวงมาลัยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยว่าสามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้นะคะ คุณลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะโลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ขอบของเขาจะได้เป็นสีดำนะคะ ไม่ขาดไม่ถลอกนะคะ คุณลูกค้าไฟฉุกเฉินนะคะสำหรับคันนี้มีลำโพงข้างมาให้ด้วยนะคะ ตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ คุณลูกค้ามีแอร์หลังมาให้ด้วยกระเป๋าจิงโจ้นะคะ ที่ห้อยสินค้า กระเป๋าจิงโจ้ที่ห้อยสินค้าเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าออปชั่นคือครบเครื่องเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะออปชั่นครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เขายังไม่พอนะเขามีที่พิงแขนมาให้ แล้วก็ที่ใส่แก้วน้ำมาให้อีกด้วย นะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตนะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะรอยเม็ดอาร์ตเรียงรายเลยนะคะ ยางได้เป็นยางเดิมนะคะ ไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพนะคะ มือจับได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ ตัดด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้ามาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์แม็กไลเนอร์ก็เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ จะมีการปรับสภาพให้กับคุณลูกค้านะคะ พื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถใส่สินค้าต่างๆ นานาได้นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ คุณลูกค้า มือจับแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลัง นะคะ ในส่วนของไฟท้ายก็ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ บอดี้เดิมๆเลยนะคะ สังเกตในแม็กไลเนอร์คือแม็กไลเนอร์เดิมๆกันเลยทีเดียว มือจับจะเป็นแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ4ประตูยกสูงสวยๆเลยนะคะ รถทำมาหากินนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Revo Prerunner 4 ประตูนะคะ 2.4G นะคะ ปี 2018 คันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 610,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ คุณลูกค้าไปดูรายละเอียดในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกแผ่นเพจนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานเลยนะคะ ตรงคานสังเกตตัวน็อตจุกยางต่างๆนะคะ จุดแต้มสีนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 2004 นะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก 30 วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าสำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Revo Prerunner 4 ประตู 2.4G นะคะ ปี 2018 คันนี้เลยนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 150,000 กิโลนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 610,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้ไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 043253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี2สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ และพิงจะไปรีวิวรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ